อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สู้ด้วยบุญลองทำดูจะพาเราพ้นจากบ่วงกรรมได้จริง ท่านผู้ฟังครับ บุญนั้นเป็นธาตุวิเศษอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะทำให้ใจตัวเองสะอาด บริสุทธิ์ และผ่องใส ถ้าใช้ศัพท์ปัจจุบัน บุญก็คือพลังงานพิเศษแบบหนึ่ง เมื่อใจของเราสะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใสด้วยอำนาจของบุญ ก็จะมีพลังในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เช่นเดียวกับแม่เหล็กและเหล็กที่จะดึงดูดกัน ถ้าขั้วบวกกับขั้วบวกเจอกันก็จะผลักกัน มีทั้งแรงผลักและแรงดึง คล้ายกับคนที่มีบุญที่จะมีอานุภาพไปดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามา ตั้งแต่มาเกิดก็จะถูกดูดให้ไปอยู่กับพ่อแม่ที่ดีๆ เช่นฐานะดี เป็นคนดี ญาติพี่น้องดี สิ่งแวดล้อมดี และเกิดในยุคสมัยที่ดี เป็นต้น ส่วนคำถามที่ว่าบุญเกิดได้ด้วยอะไร ก็ตอบได้ว่าบุญนั้นเกิดขึ้นมาจากการทำความดี แบ่งได้สามกลุ่ม ก็คือ หนึ่ง การทำทาน ก็คือการให้ทาน การเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจไมตรีต่อกัน สอง การรักษาศีล พื้นฐานก็คือศีลห้า ถ้าศีลแปดได้ก็ยิ่งจะดี ศีลนั้นจะเป็นตัวควบคุมไม่ให้เราไปเบียดเบียนคนอื่น รวมทั้งไม่เบียดเบียนตนเองด้วยครับ เช่นศีลข้อห้าไม่ดื่มสุรายาเมา ยาเสพติดต่างๆ ก็เป็นการป้องกัน ไม่ให้ตัวเราเองเบียดเบียนตนเอง เป็นการรักษาสติของเราให้ดี ส่วนศีลข้อหนึ่งถึงสี่ก็เป็นการป้องกันไม่ให้เราไปเบียดเบียนคนอื่น สาม การเจริญสมาธิภาวนา อันนี้ก็เป็นทางมาแห่งบุญเช่นกันครับ ท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ว่าโดยย่อ แต่ถ้าจะขยายต่อไปก็มีอีกหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น การฟังเทศน์ก็ได้บุญ ถามธรรมะ ฟังธรรมะก็ได้บุญ รวมทั้งการแสดงธรรมให้คนอื่น ก็ได้บุญเหมือนกัน เห็นใครทำดี แล้วเราไปอนุโมทนา อนุโมทนาก็คือการชื่นชม เป็นการให้กำลังใจคนอื่น ตอนที่เราชื่นชม อนุโมทนากับเขา ใจของเราก็ผ่องใสขึ้นด้วย บุญก็เกิดขึ้นเช่นกัน การที่เราช่วยเป็นอาสาสมัคร ช่วยกันต้อนรับสาธุชนที่มาทำบุญ ในงานบุญต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัด นี่ก็เรียกว่าเป็นไวยาวัจมัย ก็ทำให้เกิดบุญเช่นกันครับ หรือแม้แต่การที่เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ที่มีคุณธรรมทั้งหลาย เจอพระภิกษุก็ยกมือไหว้ เคารพนับถือครูบาอาจารย์ พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ถ้าทำอย่างนี้บุญก็เกิด บุญนั้นทำได้หลายๆอย่าง หลายๆวิธี พอพูดมาเยอะๆอย่างนี้ก็อาจจะจำกันไม่ได้ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังจำเอาย่อๆ ง่ายๆ ก็คือทาน ศีล ภาวนา สามอย่างนี้เป็นทางแห่งบุญครับ มีหลายๆท่านที่มีความสงสัยว่า ความหมายที่แท้จริงของบุญต่อบุญคล้ายคลึงกับยิ่งให้ยิ่งได้หรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ ข้อนี้นั้นมีส่วนคล้าย คือถ้าเรามีบุญ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น ถ้าเรามีความพร้อม เกิดมามีชาติตระกูลที่ดี ฐานะดี สติปัญญาดี รูปร่างหน้าตาดี เราก็จะมีโอกาสทำความดีได้ง่ายกว่าคนอื่น เราก็จะได้ทำคุณงามความดีต่อไปอีก ก็เป็นการเอาบุญเก่ามาต่อบุญใหม่ บุญที่ขยายก็จะทำให้เรายิ่งพร้อมมากขึ้น บุญเราเองก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่ก็คือบุญต่อบุญนั่นเองครับ ถ้าเราจะเปรียบให้มีความเข้าใจมากขึ้นในทางโลกแล้ว ก็เหมือนเงินต่อเงิน เศรษฐีมีทรัพย์ มีต้นทุน ก็เอาต้นทุนนั้นไปลงทุน ทำให้ฐานะมีความร่ำรวยมากขึ้น แล้วก็เอาความร่ำรวยของตนที่เพิ่มมากขึ้น เอาไปขยายกิจการ ทรัพย์สินเงินทองก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วย นี่ก็คือเงินต่อเงินที่เราคุ้นหูกัน บุญต่อบุญก็คล้ายๆกันนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงบุญต่อบุญ แล้วก็คงจะมีความสงสัยว่า แล้วบาปต่อบาปล่ะ มีไหม ก็ขอตอบว่ามีเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่สร้างบุญไว้น้อย สร้างบาปไว้เยอะ พอพ้นจากวิบากกรรมในอบายก็ขึ้นมาเกิดเป็นคนก็เกิดในตระกูลต่ำฐานะลำบากยากจนมีความลำบากยากแค้นก็มีบางคนที่คิดได้ แล้วมีความตั้งอกตั้งใจที่จะประกอบคุณงามความดีชีวิตก็พลิกดีขึ้นอย่างนี้ก็มี แต่กับบางคนที่มาเกิดในอัตภาพเช่นนี้แล้ว ก็ยังคิดไม่ได้ก็ยังทำบาปซ้ำเข้าไปอีกก็เลยมีความย่ำแย่อยู่เช่นเดิมนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับก็ขอยกตัวอย่างเหมือนกับนายพรานโอกะเมื่อเกิดมาเป็นชายชาวป่าเขามีอาชีพเป็นนายพรานในวันหนึ่งเขาได้เห็นพระเดินออกจากอารามในป่าเพื่อที่จะเข้าไปทำธุระในเมืองพอเห็นแล้วแทนที่นายพรานนี้จะดีใจ ที่ได้พบเจอกับสมณะผู้ทรงศีลแต่เขากลับมีความไม่พอใจซ้ำแล้วก็ยังพูดว่า แม้วันนี้เจอสมณะศีรษะโล้นเราคงจะโชคร้ายแน่ในวันนี้ พอเขาพบเจอพระก็คิดแบบนี้แล้วในวันนั้นเขาก็เข้าป่าล่าสัตว์ ในวันนั้นเขาล่าสัตว์ไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ก็เลยนึกตอกย้ำในใจว่าเป็นเพราะไปเห็นพระรูปนั้นทำให้เราเองโชคร้าย เขาก็มีความรู้สึกโกรธพระหงุดหงิดขัดเคือง พอเขากลับเข้ามาในป่าอีกครั้งในตอนสายๆ ก็พอดีกับพระท่านเสร็จธุระท่านก็เดินทางกลับอารามก็สวนกับนายโอกะอีกทีนี้นายโอกะพอเจอกับพระรูปนั้นเขาก็ตรงเข้าไปพร้อมกับปล่อยสุนัขและส่งสัญญาณให้มันวิ่งไล่กัดพระ พอพระท่านเห็นดังนั้นก็ตกใจ ท่านก็บอกกับนายโอกะไปว่าโยมอย่าทำอาตมาเลย นายโอกะเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็กลับไม่มีความสนใจแต่อย่างใดก็ปล่อยให้สุนัขวิ่งเข้ามา ด้วยความที่พระท่านตกใจท่านก็รีบปีนต้นไม้หนีแต่นายพรานโอกะก็ยังไม่หายโกรธ เขาก็ตะโกนบอกกับพระท่านว่าหนีขึ้นต้นไม้คิดว่าจะรอดหรือ พูดเช่นนั้นแล้วก็เอาปลายลูกธนูแทงเท้าพระ พระท่านก็ขยับไปมาเพื่อหลบลูกศรจึงทำให้จีวรนั้นหลุดลุ่ยลงมาคลุมตัวของนายโอกะพอดี ขณะเดียวกันฝ่ายเจ้าสุนัขเมื่อมันกัดไม่ถึงมันจึงหันหน้าไปทางอื่น พอมันเหลือบกลับมาเห็นจีวรคลุมตัวนายโอกะอยู่ก็นึกว่าพระท่านตกลงมาเหล่าสุนัขก็กระโจนเข้าขย่ำนายโอกะอย่างเต็มที่มันได้กัดฟัดอย่างเต็มที่จนนายพรานโอกะถึงแก่ความตายในที่สุด จิตของเขาก็ได้ดิ่งลงอเวจีมหานรกในบัดเดียวนั้นด้วยจิตที่มีความเศร้าหมองสามารถทำร้ายแม้พระภิกษุผู้ทรงศีลท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูว่าเมื่อเกิดมาลำบากเพราะสร้างบุญไว้น้อยสร้างบาปไว้ในอดีตเยอะแล้วยังมาทำบาปซ้ำอีก นี่ก็คือการเอาบาปต่อบาปนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้ว่าเราอยู่ในสถานภาพใดก็ขออย่าได้ประมาท ถ้าเราเกิดมาลำบากก็ขอให้คิดให้ได้ว่าเราลำบากเพราะสร้างบุญไว้น้อยเราก็ต้องขวนขวายสร้างบุญเอาไว้แล้วเอาบุญใหม่มาต่อบุญเก่า เมื่อทำแต่บุญใหม่บ่อยๆเข้าก็จะไปกระตุ้นบุญเก่าซึ่งมีอยู่แล้วแต่ยังไม่แสดงผลทำให้บุญนั้นมาให้ผลในปัจจุบันขณะนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ แล้วจะอธิษฐานจิตอย่างไร ให้บุญมาต่อบุญ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็ขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า เราจะต้องอธิษฐานให้เป็น คือต้องอธิษฐานให้เอาบุญมาต่อบุญนั่นเองครับ คือเมื่อเราเองได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลเกิดขึ้นเป็นบุญแล้ว หาบุญได้ก็ต้องต่อบุญให้เป็น อย่าไปอธิษฐานอยู่เพียงว่า ขอให้เราหล่อ ขอให้เราสวย เรารวย เราฉลาด อย่าอธิษฐานอยู่เพียงเท่านี้ เพราะมันยังอันตรายเกินไป การที่หล่อ รวย สวย หรือฉลาดแล้ว ก็จะทำให้มีโอกาสไปข้องเกี่ยวกับกามารมณ์ทั้งหลาย มีโอกาสมากที่จะทำให้พลั้งเผลอไปเล่นชู้หรือผิดศีลธรรมในข้ออื่นๆ ดังนั้นแล้วในโอกาสที่เราทำบุญไม่ว่าจะอธิษฐานอะไร ก็ให้เราอธิษฐานกำกับว่า ให้เราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมด้วยครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ หลักการในการใช้ชีวิต ข้อคิดคติเตือนใจ มานำเสนอทิ้งท้าย ก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ข้อเสียของการพูดตรงเกินไป ที่อาจจะทำให้คนรอบข้างเสียความรู้สึกได้ ท่านผู้ฟังครับ การเป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนชัดเจน บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดี มีความชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมองว่าไม่ดี เพราะเป็นการไม่หัดพูดที่จะรักษาน้ำใจคนอื่นบ้าง พูดไม่รู้จักกาลเทศะ ท่านผู้ฟังครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกถึงข้อเสียของการที่เป็นคนพูดตรงๆ ที่อาจจะทำให้คุณผิดใจกับคนรอบข้างได้ และอาจจะไปกระทบกระเทือนถึงจิตใจของคนอื่น หากคุณคิดที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมกับคนอื่นแล้ว ในบางครั้งการที่พูดตรงๆ ก็อาจจะทำให้คุณใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก เพราะคนเรานั้นต่างมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน และในบางคำพูดของคุณก็อาจจะไปกระทบกระทั่งจิตใจของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว ในบางครั้งนั้น เราก็ควรที่จะสังเกตคนอื่นบ้าง ลองที่จะใส่ใจคนอื่นดูบ้าง ว่าอะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินไหมครับว่าไม่มีศิลปะในการพูด จะพูดให้ตรงๆ ก็คือ ให้เราฉลาดอย่างถูกกาลเทศะบ้างในบางเรื่อง ยังดีกว่าการที่เราพูดตรงๆในทุกเรื่อง แล้วต้องสร้างศัตรูเพิ่ม ดังนั้นแล้วเราก็ต้องรู้จักในการใช้คำพูด หรือจะพูดให้เข้าใจ ก็คือการที่เราต้องรู้จักที่จะมีศิลปะในการพูด ก็คือการฝึกเป็นคนที่ใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อน จริงอยู่ที่บางครั้งเราคิดว่าเราเป็นคนที่พูดจาตรงๆ แต่กับคนรอบข้างเขาก็อาจจะมองว่าเราพูดจาแรง ก็จะกลายเป็นว่าคุณใช้อารมณ์มากกว่า ทีนี้ก็ไม่มีใครอยากที่จะอยู่ใกล้ ท่านผู้ฟังครับ ไม่มีใครหรอกที่อยากจะอยู่ใกล้คนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี หรือทำให้รู้สึกไม่สบายใจ การที่เราพูดจาตรงๆ พูดแข็งๆ นี่ก็เช่นกันครับ ที่ในบางครั้ง ก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าคุณน่ากลัว เมื่ออยู่ด้วยแล้วก็ทำให้รู้สึกอึดอัด ดังนั้นแล้ว หากเราจะเป็นคนที่พูดจาตรงๆ ก็ควรพูดในเรื่องที่สมควรพูด พูดในเรื่องที่ถูกกาลเทศะ ไม่ทำร้ายจิตใจของผู้อื่น พูดด้วยเหตุผล และใช้สติคิดให้ดีก่อนจะพูดออกไป จะเป็นการดีที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ การจะพูดนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีพูด ต้องคำนึงถึงโอกาส เวลา สถานที่ ตัวบุคคล ก่อนที่เราจะพูดสิ่งใดออกไปนั้น ก็ควรจะคิดให้ดี และระงับอารมณ์ที่ไม่ดีให้ได้เสียก่อน รักษาความใจเย็น ไม่พูดในสิ่งที่จะทำให้ผู้ฟังเสียความรู้สึก พูดแต่เฉพาะในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์จะเป็นการดีที่สุดครับ ยิ่งจะให้เป็นการดีขึ้นไปอีก สิ่งที่เราพูดนั้นจะต้องเป็นคำสัตย์ คำสัตย์นี้ตรงกันข้ามกับคำเท็จ ผู้ที่พูดคำเท็จนั้นก็ย่อมที่จะขาดความน่าเชื่อถือจากคนทั้งหลาย คนใดพูดคำสัตย์และเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แม้ว่าตัวของเขาจะจากไป แต่คำพูดนั้นก็ยังคงอยู่ตลอดไปครับ และอีกการพูดหนึ่งที่นับว่าเป็นศิลปะที่สำคัญในการพูดนั้น ก็คือการรู้จักที่จะพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ซึ่งเป็นที่ชอบใจของคนทุกชนชั้น มารดาบิดาเจรจากับบุตรธิดาด้วยคำอ่อนหวาน คำพูดนั้นก็ย่อมจับใจของบุตรธิดาทำให้เกิดความรัก บุตรธิดาผู้รู้จักพูดก็ย่อมเป็นที่รักของมารดาและบิดา ท่านผู้เป็นใหญ่ที่รู้จักที่จะพูดจาปฏิสันถานกล่าวคำทักทายปราศัยโปรยปรายแก่ผู้น้อยทั่วหน้า ก็ย่อมยังตนให้เป็นที่รักที่นับถือของคนทั้งหลาย และยังอาจยังผู้น้อยให้มีแก่ใจทำงานด้วยความภักดีอีกด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ อันวาจาที่มีความไพเราะอ่อนหวาน ก็เปรียบดังอาหารที่มีความโอชารส ยังผู้กินให้พอใจ ติดใจ และมีความต้องการที่จะกินอีกครับ และศิลปะในการพูดอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้การพูดในข้ออื่นๆ นั่นก็คือการพูดด้วยจิตที่มีความเมตตา ก็คือผู้พูดก็ต้องมีเมตตาอยู่ในใจ มีความปรารถนาที่ดีต่อผู้ที่ได้ฟัง ไม่ใช่ปรารถนาร้าย เพราะการไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย ดังภาษิตที่ว่าความไม่เบียดเบียนกันเป็นสุขในโลก คือความจริงที่ว่าถ้ามนุษย์เราเว้นจากการเบียดเบียนกัน มีเมตตาต่อกัน ต่างฝ่ายก็ต่างทำมาหากินตามฐานะของตน ไม่ต้องไปกังวลกับพยันตรายอันจะพึงมีเพราะความเบียดเบียน ไม่ว่าจะนั่ง จะนอน จะยืน จะเดิน ก็เป็นสุขครับ ท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นก็ขอฝากไว้ว่า ผู้ที่พูดแต่คำที่ดีไพเราะ ย่อมจะทำให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังเกิดความชื่นใจ ความสบายใจ ความสุขใจ และยังทำให้คนรักใคร่นับถือ แต่ในทางตรงกันข้าม คือพูดไม่ดี นอกจากจะทำให้ตนเองเสียชื่อเสียงแล้ว คำพูดที่ไม่ดีนั้นก็ย่อมจะกลับไปทำลายคนรอบข้างและตัวเราเอง ทั้งในทางตรงและทางอ้อมครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้กับหลักการในการดำเนินชีวิต หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ